คนที่ตัดจบกับคุณไปเวลานี้เขายังคิดถึงคุณบ้างไหม เรามาตามพลังงานไพ่กันนะทุกคนเป็นดวงในรวมเป็นดวงแรนดอมนะ เขายังคิดถึงคุณบ้างไหมคนที่หันหลังให้คุณไปคนที่ตัดจบกับคุณไป เวลานี้ เป็นดวงโดยรวมนะ เป็นดวงแรนดอม เขายังคิดถึงคุณไหมคนที่ตัดจบกันไปคนที่หันหลังให้คุณไป ขอ5 ใบนะ เขายังมีความคิดถึงยังมีความเป็นห่วงยังมีความ รู้สึกดีๆกับคุณบ้างไหมคนคนนี้ คนที่หันหลังให้คุณไป ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมใต้สำรับคนคนนี้ค่อนข้างจะมีอีโก้นะ คุณสองคนที่ผ่านมามีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะคุณสองคนที่ผ่านมามีการทะเลาะกัน เขายังคิดถึงคุณนะคนคนนี้เขาไม่เคยลืมคุณนะ ที่ผ่านมาคุณสองคนเคยมีความสุขร่วมกันนะ ที่ผ่านมาคุณสองคนมีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน จากการที่คุณทะเลาะกันจากการที่คุณไม่เข้าใจกัน จากคุณ สองคนมีความขัดแย้งต่อกัน คุณสองคน เขาได้เดินหันหลังคุณไปคนคนนี้หันหลังคุณไปโดยไม่มีเยื่อใย ทำให้คุณรู้สึกเสียใจทำให้คุณรู้สึกผิดหวัง เขาคิดถึงความที่ เรามาดูพลังงานไพ่เรามาดูการขยายไพ่นะว่า เขารู้สึกกับคุณ บ้างไหมเวลานี้เขาคิดถึงคุณไหม เขามีความลังเลเกิดขึ้นนะคนคนนี้ คุณเป็นคนที่เก่งนะคุณเป็นคนที่แกร่งคุณเป็นคนที่ เชื่อมั่นตัวเองสูงคุณเป็นคนที่ มั่นใจตัวเองมากๆนะคนคนนี้คุณเป็นคนที่สุดยอดมาก คุณสองคนมีการทะเลาะกันจริงๆด้วยคุณสองคนมีการเดินออกจากกันไปนะ คุณสองคนมีความไม่เข้าใจกัน ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างหันหลังให้กันนะ เขามีความรู้สึกอย่างไรคุณ Judgment ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นความจริงทุกสิ่งทุกอย่างเราคอย จะกลับคืนมานะ เขาคิดมากเวลานี้เขาคิดเยอะเขาอยากอยู่คนเดียวเขาอยากอยู่สันโดษ มาดูขยายไพ่สิเขามีความรู้สึก เขาอยากกลับคืนมานะทุกคนคนคนนี้เขาอยากกลับคืนมาหาคุณ เขารู้สึกดีมากๆนะเขาได้บนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาได้พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาอยากจะกลับมา ในความสัมพันธ์กับครอบครัวคุณอีกนะ เขาอยากจะมามีครอบครัวกับคุณอีกนะคนคนนี้อยากกลับมาหาคุณอีกนะ ที่ผ่านมาเขาอยากจะให้เป็นอดีต Judgment ทุกสิ่งทุกอย่างการรอคอยจะเป็นจริง เขาอยากกลับมาสร้างครอบครัวกับคุณใหม่นะคนคนนี้ เขาคิดมาก ถึงแม้บางครั้งเขาอยากอยู่สันโดษ อยากอยู่คนเดียว แต่ณเวลานี้เขาอยากกลับมาหาคุณนะเขาอยากมาสร้างครอบครัวคุณนะ10ถ้วยกรกฎพิจิกมีน